ก็จากที่ได้เรียนจากสถาบัน The Language นะครับรู้สึกว่าได้เรียนภาษาอังกฤษเยอะเลยทั้งฟังพูดอ่านเขียน
ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการในเรื่องของการฟังได้ดีขึ้นใช้ในการทำงานได้ด้วย
Teacher ใจดีค่ะ สอนสนุกแล้วก็ไม่เครียดค่ะ
ทำให้เรามั่นใจในการใช้ภาษา แล้วก็สามารถกล้าใช้ภาษาในการทำงานมากขึ้นค่ะ
จากที่ตอนแรกตัวเองจะแบบพูดตะกุกตะกักในการที่ต้อง present งานกับลูกค้า ตอนนี้ก็คือสามารถพูดได้ค่อนข้างคล่องขึ้นแล้วก็ present อย่างมั่นใจมากขึ้น
เริ่มเรียนกับทางอาจารย์ อาจารย์เขาก็พยายามเหมือนกับให้เราลองใช้ภาษาอังกฤษที่มันเป็นฟรีสไตล์ของตัวเองมากขึ้น ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
ต้องยอมรับเลยว่าการมีภาษาอังกฤษ skill set ติดตัวเนี่ยที่เป็น soft skill ด้านนี้เนี่ยเพิ่มโอกาสในหลาย ๆ อย่างของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงาน โอกาสในการรู้จักคน โอกาสในการเพิ่ม connection ต่าง ๆ เป็นความสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้ครับ เพราะว่าในยุคนี้ครับคนที่มีภาษาอังกฤษแน่นอนว่าจะเป็น skill หนึ่งที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ
ถ้าใครอยากเรียนหรือว่าสนใจที่ The Language นะครับผมก็คือสามารถติดต่อมาที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าแบบจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ The Language ก็ได้แล้วก็โทรเข้าไปสอบถามได้เลยว่ามีคอร์สอะไรบ้างสามารถเรียนได้แบบไหนบ้างมีแบบเลเวลไหนบ้างครับผมอยากให้มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย